มันใช่ไหมทำไมมันดอกใหญ่จังเลยอ่ะ โอ้ my god ทางนี้ทางนี้อีกดอกหนึ่ง ช่วงนี้ทางบ้านแอลนะคะ จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง หรืออ่าทางเยอรมันก็เจ้าเรียกว่า Herbstzeit เนาะจ้ะเนาะใบไม้จะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ใบไม้จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เห็นบ่คะเพื่อนๆธรรมชาติเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าแอลจ้าสาวเมืองเกินร้อยจ้ามื้อนี้มาเข้าป่ากันนำแอลเนาะ แอลมาพร้อมกับตาน้อยกับจักรยานคู่ใจแอลนะคะ ก่อนกินก่อนเก็บกะศึกษากันให้ดีๆจ้าเพื่อนๆเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะไปเข้าป่ากันจ้าบัดนี้ สภาพป่ามื้อนี้ชื้น อากาศชื้นนะคะ ชื้นมาก <sighs> ดอกหนึ่ง ประเดิมประเดิมใส่ตะกร้า <laughs> สวยๆเลย สวยๆเลยแอลแอลคิดว่ามันหมดแล้วนะ ช่วงนี้ แต่ว่าอากาศมันกลับมาร้อนชื้นอีกเนาะจ้าเนาะ เอาใส่กระตาเลยจ้ะ สภาพป่าช่วงนี้ <laughs> ชื้นมากจ้าเพื่อนๆนะคะ อากาศเย็นชื้น ลมพัดวิววิว นี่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 อีกดอกหนึ่งจ้า เห็นบ่คะ โอ้ขาขาวเรื่อง เอาใส่กับตาเอาใส่กับตา สภาพป่าก็เจ้ามาตัดต้นไม้จ้าเพื่อนๆจ้าแอลคิดว่าปีหน้า ดงนี่ก็จะเป็นดงเห็ดเผิงหวานแอลนะ นั่งนี่ นี่ <laughs> ถนนพังหมดจ้าเพื่อนๆจ้า โอ้ย ปีนี้อวสานเห็ดเผิงแล้วแอลวานี่ ทางนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นดงเห็ดมันปูแอล <laughs> แต่ว่าเบิ่งในจ้าเพื่อนๆจ้าโอ้ยเนาะต้นไม้ล้มเละๆหนาๆเลย แต่ว่าก็เป็นหยังดอกแอลเห็นแล้วเห็ดมันปูก็เลยทางนั้นก็เห็นอีกละดอกหนึ่งจ้านี่อึ๊บทางนั้นอีกดอกหนึ่งนี่จ้าลูกแม่ลูกแม่เห็ดมันปูเฟฟลิงอ่ะ เห็นนะคะ สวยๆดอกใหญ่ๆงามๆเนาะมีอีกบ่ทางนั้นนะใส่กระตาแอลเบิ่งมีอีกบ่ทางนี้โอ้ยทางนี้เปื่อยแหละอุ้ยปกไว้ลีไว้แท้เนาะขอในเด้อจ้า เห็นบ่คะอุ้ยสวยนะนี่สวยสวยสวยเอาไปผัดใส่เนยกินแห้งแซ่บนี่เห็นบ่คะสวยๆทั้งนั้นเลยเอาใส่กระตาเนาะทางนี้มีบ่นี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 ่โอ้ยเบิ่งได้นี่หลายบ่เพื่อนว่านี่จ้ะโอ้แซ่บๆแกงก็แซ่บจ้าผัดก็แซ่บนี่โอ้มาอีกทางนี้อีกสวยสวยอืมดอกงามๆทั้งนั้นเลยจ้าเพื่อนเงียบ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 มัน นี่กระต่ายเอาเห็นบ่ จ้า เห็นบ่จ้าทางนั้น นี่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  ว้าว ทางนี้อีกจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนเนาะ ใส่กระตา อีกดอกหนึ่ง เห็นไหมคะ โอ้ย ไม้ที่เจ้าตัดไว้จังซี่นะคะก็เจ้าก็จะปล่อยไว้จังซี่แหละจ้าเพื่อนๆจ้า นะคะให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เนาะ คิดว่าปีหน้า ดงเห็ดมันปูของแอลก็จะคงจะบ่หลายปานใด เพราะว่าเบิ่งสภาพแหละ พุ่นน่ะ อืม อันนี้ดอกนึง ใส่กระตาใส่กระตา ปุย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  ปุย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  กองงามๆ มาค่ะ เพื่อนๆจ้า แมนบ่นี่ มันใช่ไหมทำไมมันดอกใหญ่จังเลยอ่ะ โอ้ my god ดอกใหญ่จริงๆว้าวสวยๆเนาะ ใส่กระตาใส่กระตา อืม สวยอยู่จ้ะ นี่ ส่วนตัวนี้ก็คือเห็ดยาจ้าเพื่อน เห็ดยาเบิร์กโพลิงเนาะ เห็นไหมคะ ถ้าดอกมันแก่ๆแล้วจะมีรสชาติขมนะคะ พุ่นนะข้างเทิงอีก โอ้ย <laughs> แอลเอาบ่ได้ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกจงไว้ให้เป็นเชื้ออยู่นี่ก็ได้ เบิ่งแน่จ้านี่ ขาวบวบ เอ้ย มื้อนี้คนมาเก็บเห็ดนำจ้าเพื่อน Hallo! Na, haben Sie schon gefunden? นี่ดอกหนึ่ง โอ้ทางนั้นทางนั้น ทางนั้นมีคนมาเก็บจ้ะว่าเป็นยังมื้อนี้แบ่งกันป่าใหญ่ นี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่คะ นี่ แอลนึกว่าแอลจะบ่ได้เก็บแล้วเด้มื้อนี้เพราะว่ามีคนมาเก็บก่อนหน้าแอลแล้วเนาะ แต่ว่าก็เจ้าก็ย่างผ่าน <laughs> เอาอุโลดแม่ ก็เจ้าก็ย่างผ่านเห็ดจ้ะ โอ้ยนี่ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง แอลเบาแห้งบ่ได้เดี๋ยวก็เจ้าตื่น เดี๋ยวก็เจ้าตื่นเสียงแอล <laughs> เพราะว่ามื้อนี้มีคนมาเก็บเห็ดหลายเลยจ้ะ เห็นบ่คะ หักขารถ อุ๊บละ แอลก็งงคือกันล่ะก็เจ้ามาก่อนหน้าแอลไปหยังเจ้าคือบ่เห็นเห็ด หึ นี่สวยๆเลย เดี๋ยวแอลพายางเก็บเห็ด นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง อุบละอุบละ นี่อีกดอกหนึ่ง อู้ลูกแม่หัวขาด นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็นว่า แอลก็ยังแปลกใจอยู่กับเราคนดอย เอ่อย่างเก็บเห็ดจั่งใด ทางนี้ทางนี้อีกดอกหนึ่ง เห็ดแต่ขาเหลืองนะคะเพื่อนๆ ทอมเพเตอร์ ทอมเพเตอร์เฟฟฟาลิงจ้ะ ตระกูลเดียวกันกับเห็ดมันปูนะคะ เราต้องเบิ่งดีๆนะคะเพื่อนๆ คู่เหมือนนี่มันจะมีอยู่นะคะ คู่เหมือนนี่มันจะหัวโปโป <laughs> คู่เหมือนนี่มันจะหัวโปโป นะคะเอาใส่กระตาเนาะ นี่ ทางนี้อีกจ้ะ นี่ โอ้กำลังเกิดเลย หลายเลยทางนี้ เบิ่งเนี่ย โอ้ยเห็ดเอ่อแต่ขาเหลืองช่วงนี้ กำลังออกเลยค่ะ นี่บางทีมันก็ เปื่อยเนาะเห็นบ่คะเพื่อนๆเก็บไปแกงเก็บไปแกง อู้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  แซ่บแซ่บ เดี๋ยว เอ็นลงมาทางนี้จ้ะ เอ็นลงมาอย่างทางนี้ลงเขาลงเขา ลงเขาลงเขา เห็นบ่คะ นี่ สวย เฮ้ยกระต้านหน่อยได้อยู่ได้จ้าเพื่อนๆมื้อนี้ โอ้ย สงสัยแอวยางตำเด้อนี่ หัวนี่ จ้าเพื่อนๆจ้าเป็นจั่งใดจ้าข้าวปลาน้ำแอลมื้อนี้แอลก็บ่ได้เอาออกไปหลายดอกเห็นบ่คะเก็บพอกินนะคะเก็บพอกินมื้อใดอยากก็เข้ามาใหม่เนาะจ้าเนาะมื้อนี้แอลได้เห็ดสามชนิดออกไปนะคะหนึ่งเห็ดผึ้งเกาลัดนะคะสองเห็ดมันปูสามเห็ดแต่ขาเหลืองนะคะเพื่อนๆบ่ว่าจะเห็ดอิหยังนะคะใส่ใจทำใช้ใจทำรักในสิ่งที่เราทำนะคะทำในสิ่งที่เราชอบแล้วสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราแหละก็คนรอบข้างค่ะอิสระนะคะไม่ใช่การบินไปรอบโลก แต่อิสระคือการบินในโลกแบบที่เราต้องการจะรักกันชอบกัน ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บายค่ะ